ช่วงหลังมีความประสงค์ขอยกมรดกจำนวน เก้าหมื่น ล้านบาทให้กับลูกชายที่หายสาบสูญไปจึงมีคำสั่งให้ทุกคนออกตามหาโดยทายาทตัวจริงจะมีปานแดงรูปหัวใจบริเวณเหนืออกด้านซ้ายขอให้ทุกคนเร่งออกตามหาโดยมีเลขาของผมเป็นผู้นำทีมปฏิบัติการครั้งนี้
แก้วปิ้งกา
หอมลืมใช่ใครแถวไหนเนี่ย
ขายวัน เดียวของคุณ จะเป็นใจจำ ราคา
โห ควันคลุ้งชะขายดีไหมจ๊ะ
ขาย ตอนนี้ ไม่มีใคร แก้วมาแล้ว ซื้อไม่ซื้อไม่มีไก่ลิงซื้อไปแค่มาอย่ามึงอ่ะซื้อไม่ซื้อไม่มีไก่บ้านเนื้อมันอร่อย ว้าย ปานแดงลูกหัวใจ อี แก้วปิ้ง ตา
ไอ้ยังหมดเสียละเสียดายจริงเลย
ขายได้ขายดี ช่วยตอนนี้ แซ่บอีหลีไม่มี แก้วมาแล้ว ไม่ซื้อไม่ไกลลีมาแทมาอย่าไม่อักไม่ซื้อไม่ไกลบ้านเนื้อมัน ดีใจด้วยค่ะคุณแม่ได้ลูกสาว
ไม่ว่าลูกจะเป็นอะไรขอแค่ลูกได้กลับมาอยู่กับแม่ก็พอเนาะแกลูกสาวแม่
ขอเสียงปรบมือดังๆให้กับน้องๆ